สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา7โมงเช้าที่ไทยนะคะ
8 แล้วค่ะ
8โมงเช้าที่ไทย เราเพิ่งลงจากเครื่องบิน
กลับมาจาก
จากตุรกี เย
ดีใจที่ถึงบ้านแล้ว
้ ใช่ ตอนนี้นะคะเรากลับถึงบ้านแล้วนะคะ ปกติเวลาไป
สิ่งแรกที่อยากทำคืออะไรฮะ
อ่ะสิ่งแรกที่อยากทำใช่ไหมคะ หนูอยากไปหายอง คิดถึงยอง คิดถึงโม่คิดถึงจี อยากไปหามามา
แล้วสิ่งแรกที่อยากกินคืออะไรคะ
สิ่งแรกที่อยากกินไก่ย่างอยากกินโปะไม่ใช่ อยากกินหมูค่ะ ที่นู้นเขาไม่ให้กินหมู
ช
<laughs>
น
อยากกินหมูคุรุสุทอดซอสเปรี้ยวหวานนะคะ
กินไก่ย่างมาทุกมื้อแล้ว
อยากกินหมู
หมูซอสเปรี้ยวหวาน
นะคะ
อ๋ออ่ะแคมุน
อาม่า
ไหน
อ๋อมารับอะไรเงี้ย
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป <laughs> ต้องมารับ
แคมุนอยากทำอะไรอย่างแรกคะ
อยากอาบน้ำอ่ะ
ฮะอยู่ตุรกีไม่ได้อาบน้ำเลยเหรอ
ไม่ใช่คืออาบแต่ห้องน้ำมันไม่แบบไม่รู้อ่ะมัน
คือ ตอนนั้นนะคะ
ห้องน้ำทำไมคะ
เอาเราขึ้นไปยังไงเดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยขึ้นบันไดเลื่อนสิคะ
ขึ้นมาในเลื่อนเนี่ยฮะ
ตอนที่คุยเล่นกันที่ตุรกีแบบแม่คิดถึงอะไรแม่บอกว่าคิดถึงห้องน้ำที่บ้าน แต่ห้องน้ำตุรกีก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ
คิดถึงเตียงนอนที่บ้าน ก็ไม่ได้แย่แต่ว่าแบบว่าบางโรงแรมที่มันแย่บางโรงแรม
แล้วอยากกินอะไรครับคุณ
แล้วก็มันเดินทางมานานไงแล้วมันก็ร้อนแล้วมันพวกหัวไว้หัวใจอยากอาบน้ำสระผม
ฮะ
อยากกินกาแฟเย็นเพราะว่า ไปที่นู่นไม่ได้กินไงเพราะว่ากลัวว่ากินแล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำหาห้องน้ำแบบเดี๋ยวเข้ายากเพราะต้องเดินทางขึ้นรถอยู่บนรถตลอดเวลา
อ้าว แต่ว่าคิดถึงรถเราที่สุดค่ะ
รถเรา
คิดถึงรถเรา
คันไหนคันที่ขายไปแล้ว
เอาพ่อ
ไม่ใช่คันปัจจุบันค่ะคันรถเบนซ์นะคะ
เดี๋ยวอาม่าอยู่ไหนไม่รู้
เพราะว่า นั่งรถทัวร์แล้วเวียนหัวมากค่ะไม่
อ๋อป๊าจะแวะซื้อ
ป้าอยากกินช็อกโกแลตปั่นก่อนเลย
ช็อกโกแลตปั่นใช่ไหมตรงนี้ป่ะดีเนี่ยอะไรรู้ป่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากกินคือชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกเออเห็นบ่นตั้งแต่ตุรกี่
ใช อยากกินชานมไข่มุกคิดถึงไม่รู้ค่ะ
ร้านอะไรดีคะ อู้ทำไมอาหารการกินของเมืองไทยมันแบบอุดมสมบูรณ์เหลือเกินเนาะ
ไม่เกี่ยวเกี่ยวแค่ว่าเราชินมันหรือเปล่าคะ
เกี่ยวไม่ใช่มันมีอาหารทุกชาติในโลกอยู่ไง ที่ไปตุรกีมันไม่ค่อยมีอาหารแบบขนาดพวกฟาสต์ฟู้ดไม่มีเลยแมคโดนัลด์อะไรยังไม่ค่อยมีเลย
เออแต่ว่าคนที่นั่นเขาก็ชอบไงคะเขาก็ชินบางทีเขามาที่ไทยแล้วมันไม่มีอาหารตุรกีเขาอาจจะคิดว่าที่ไทยอาหารไม่อร่อยก็ได้นะคะ
อืม
ไม่เอาอ่ะมันแพงสตาร์บัคสนามบินมันแพงกว่าข้างนอกจะซื้อจัมโบ้ซอสเสร็จโลแพงกว่าชิ้นละตั้ง20ไม่เอาอ่ะ
สตาร์บัค เออ
เดี๋ยวเราไปซื้อข้างนอกเถอะวันนี้กินแซนด์วิชเซเว่นไปก่อนเดี๋ยวสั่งเซเว่นนะ
ค่ะ
อาม่าอากงมารอรับนะคะ อาหารอยากจะกินอะไรก็น่าจะให้อีป้อมซื้อเป็นข้าวกะเพราหมูไข่ดาวไม่สุก นะหรือขนมจีนแกงเขียวหวานหมู แกงเขียวหวานไก่ไม่เอา
อะไรก็ตามที่เป็นหมูอ่ะเหมือนจิ๋วอะ
หรือข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หิวก็หายหมูมากเลยเหรอ ถ้าแต่ปาไม่ได้อยากกินอะไรเลยอ่ะ
จอดตรงนี้ พี่อุ๋มไม่อยากกินอะไรเลยเหรอเฮ้ยนี่เดี๋ยวบาร์บีคิวพลาซ่ามี
อืม
ตอนนี้มีบุฟเฟ่ไปกินไหม
ไป
เนี่ยค่ะอากงเอารถมารับนะคะ เพราะว่าเราไม่มีรถนะคะ
เราก็เราไปเราไม่ได้เอารถมาไง
ใช่แล้วให้อากงมาส่ง
จอดสนามบินก็ไม่ไหวนะตั้ง7 วัน8วัน
อืม
โอ้ยเดี๋ยวอีป้อมล้ม เดี๋ยวอีป้อมล้มพิมพ์
น่ารักจริงๆโอ้ยคิดถึง
เอาไปเข้าบ้านแบบเปี้ยงเลย
มาเข้าบ้าน
ไปขนของ สั่งกาแฟเย็นมารอที่บ้านเลยมาถึงก่อนเราอีกอ่ะตอนขึ้นรถก็กดสั่งแกร็บเลยคือจริงๆแล้วอ่ะที่ตุรกีก็มีกาแฟอะไรเงี้ยสตาร์บัคอะไรเงี้ยแล้วสตาร์บัคที่ตุรกีคือถูกมากมันถูกกว่าไทยเยอะเลยอ่ะโอ้นกเสียงดังนะคะ
มีสตาร์บัค แก้วละเท่าไหร่นะ50 บาท
50-60 บาทแต่แล้วช็อกโกแลตปั่นวันนั้นเท่าไหร่นะ
ก็ประมาณ50-60 บาทนะ
เกินมั้งแต่ว่าไม่ถึง100อ่ะ80อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยที่เมืองไทยอ่ะถ้าสตาร์บัคช็อกโกแลตปั่นก็100
เนาะ
กว่าบาทใช่ป่ะที่นู่นถูกกว่าเยอะ แต่ป้าเขาไม่ค่อยชอบสตาร์บัคเขาชอบยี่ห้อดีนแอนเดลูก้ามากกว่ากลับมาบ้านก็เลยสั่งยี่ห้อนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยาก ไปดูสตาร์บัคที่ตุรกีหน้าตาเป็นยังไงถูกยังไงอะไรเงี้ยเรามีพาไปกินด้วยนะในคลิปช่องเด็กจิ๋ว Small World อย่าลืมติดตามชมนะคะ กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะคะต่อท้ายด้วยนี่ทุเรียนมีทุเรียนด้วยกลับมาเมืองไทยก็มีทุเรียนรอรับเลยนะคะอีป้อมซื้อมาไว้ให้น้องพิมพ์กินเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเล่นสลามต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะต่อเรื่องเหรอคะเด็กจิ๋วนี่สั่งกาก้า overload มาชานมไข่มุกแบบใส่ไข่มุกใส่ของเยอะๆแล้วทำไมต้องสั่งท็อปปิ้งมาต่างหากอย่างนี้เยอะแยะเลย
หนูฟังพี่
นี่คือในระหว่างที่แม่นอนหลับใช่ไหมแล้วป๊าก็บอกว่าหนูว่าอยากกินชานมไข่มุกมาตั้งแต่ที่ตุรกีก็เลยอนุญาตให้หนูสั่งเองแล้วเดี๋ยวให้อีป้อมจ่ายตังค์แล้วเป็นไงคะ
อย่างพี่
แม่ก็งงสั่งมาทำไมแพงขนาดนั้นตั้ง180คือสั่ง overload มาเนี่ยเขาจะใส่ตืดๆๆมาให้หมดแล้วนึกว่าเขาไม่ใส่นึกว่าต้องสั่งต่างหากก็เลยสั่งท็อปปิ้งมาเพิ่ม ซอสซิล่ามั่วซั่ว ไหนดูดิอ๋อมันจมอยู่ข้างในแล้วเขาเอาเทใส่แก้วบ้านเราไปละ โอ้ตายตายตายนี่กินเป็นข้าวเย็นเลยนะเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ
ใช่ค่ะอิ่มแล้วค่ะ
นี่สั่งไซส์ไหนมาคะ
สายกลางค่ะ
ข้าวเย็นค่ะนี่ป้าเขาบอกว่าอยากกินยำปลาดุกฟูตอนไปทัวร์ไกด์เขาก็ทำให้กินแล้วนี่ไม่สะใจใช่ไหม
ไม่สะใจ
สั่งมาใหม่แล้วก็มีปลาดุกฟูผัดพริกขิงมีเป็ด
ตอนแรกหนูบอกว่าจะไม่กินข้าวเย็นแล้วเราเปลี่ยนใจ
เออใช่เพราะเขากินชานมไข่มุกแก้วใหญ่ไปแล้ว
แก้วกลาง
แก้วกลางโอเคขอโทษ
หายอยากยังจิ๋วอยากกินอะไรอีกไหม
อยากกินอะไรไหม
ยังไม่หายอยากค่ะ
อยากกินอะไรนะ
หมูปิ้งเหรอจริงๆเราก็อย่างที่ป๊าบอกอ่ะมันไม่เห็นมีอยากกินอะไรแบบอยากกินมากเหมือนกับเวลาที่ไปเที่ยว
อยากกิน อื ม
ยุโรปหรืออะไรอย่างงี้อเมริกาเนาะมันไม่รู้อะ
ไม่ อืม
วันนี้นะคะตั้งแต่กลับมาแม่ก็ง่วงมากเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ป๊าพอกลับมาใช่ไหมสักพักป๊าก็รีบอาบน้ำเอาท่าขับรถไปประชุมเลยนะ ไปประชุมกับลูกค้าป๊าง่วงไหมหลับในที่ประชุมหรือเปล่าคะ
ไม่ได้หลับที่ประชุมแต่ว่าขับรถกลับมาก็หลับ
หลับตอนขับรถ <laughs> น่ากลัวกว่าอีกอ่ะไม่แต่ตอนนั้นน่ะ
พูดเล่นพูดเล่นแต่ง่วงง่วง
คือมันง่วงเพราะว่ามันเดินทางมาทั้งวันไม่เกี่ยวกับเจ็ตแลกมันเดินทางมาทั้งวันแล้วก็แบบว่า
เจ็ตแลกเหรอ
มันเขาเรียกอะไรไม่ได้หลับในเครื่องบินดังเต็มที่อ่ะอย่างบนเครื่องบินน่ะ
อ๋อมันไม่ได้ business class
เออใช่ มันไม่ได้นั่ง business มันแคบด้วยแล้วก็น้องแม่นั่งกับพิมพ์ แล้วแม่ก็โดนพิมพ์ทับตลอดเวลาเลยพิมพ์ก็คือนอนเต็มที่เลยทับไปทั้งตัวแม่ก็แบบโอ้ยหนักมากอ่ะ
อ๋อไม่น่าจิ๋วแบบว่าร่าเริงเลยเห็นเล่นสลามเล่นอะไรอยู่
โอ้คึกคักมากมีแม่
หลับเต็มอิ่ม
คือแม่ต้องแบบพอสักพักแม่ทนไม่ไหวคือแม่พยายามทนให้เขานอนไงแม่บอกพิมพ์พิมพ์ขยับขึ้นให้แม่หน่อยนะลูกแม่ไม่ไหวแล้วแม่ปวดหลังคือทับมาทั้งตัวสักพักพอเขาขยับไปสักพักเขาก็ทับเราอีกทับเราอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า หลับหลับตื่นตื่นแต่แม่หันไปเห็นป๊านะที่นั่งถัดไปอ่ะป๊าหลับตลอดเวลาเลย
ไม่ได้นอนเลยนะ อ๋อ
หลับตั้งแต่เครื่องยังไม่ขึ้นและ
จริงเหรอ
ตื่นเมื่อวินาทีสุดท้ายที่เข็มขัดติ้งให้แบบลุกขึ้นได้อะ
โอ้ไม่น่าคนข้างๆเราต้องคอยสะกิดเราตลอดเลยข้าวมาแล้ว
ว่าเข้ามาแล้วพี่คะเข้ามาแล้ว
ข้าวมาแล้ว
จริงปะ
จริง
ทุเรศมากอ่ะก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะตั้งแต่พรุ่งนี้ก็ใช้ชีวิตปกติแล้ว แล้วก็ไม่น่าจะเจ็ตแลกแล้วว่าน่าจะโอเคอยู่อ่ะโอเคบ๊ายบาย
เด็กจิ๋วทำอะไรอยู่คะ
dekjew เล่นสลามอยู่ค่ะ บ๊ายบาย ก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทริปหน้านะคะ หวังว่ามันจะดีกว่านี้นะคะ
<laughs> โอเค